วัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่มีความน่าสนใจมากคือ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะมองภาพและเข้าใจเหตุผลได้ดีมากแค่ไหนนะครับในปัจจุบัน เอ ไอ อย่างตัว ChatGPT เนี่ยสามารถตอบคำถามได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเข้าใจภาพและเหตุผลได้ดีมากแค่ไหนนะครับนักวิจัยก็เลยสร้างการทดสอบที่ชื่อว่า เอ็น แอล ไอ นะครับเพื่อวัดความสามารถนี้นะวิธีการก็คือนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ เอ ไอ เนี่ยดูภาพเหตุการณ์หนึ่งนะครับเรียกว่าภาพสถานการณ์นะครับแล้วก็ให้ดูภาพอีกสองภาพนะครับนี่อาจจะเป็นที่อาจจะเป็นตัวสาเหตุหรือว่าผลลัพธ์จากภาพแรกนะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยเขาจะให้ เอ ไอ เนี่ยเลือกว่าภาพไหนน่าจะเป็นไปได้มากกว่ากันนะครับแล้วก็อธิบายเหตุผลนะครับตัวอย่างเช่นนะครับภาพสถานการณ์เนี่ยก็จะเป็นคนขาหักนะครับโดยภาพที่หนึ่งก็จะเป็นพื้นเปียกไม่มีป้ายเตือนนะครับและภาพที่สองก็จะเป็นพื้นเปียกมีป้ายเตือนนะซึ่ง เอ ไอ เนี่ยควรจะเลือกภาพที่หนึ่งและอธิบายว่าไม่มีป้ายเตือนทำให้คนลื่นล้มได้ง่ายใช่ไหมครับโดยการทดสอบนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบชุดนะครับครอบคลุมประมาณหกประเภทของเหตุการณ์นะครับเช่นทางกายภาพการทางอารมณ์หรือว่าเป็นบททดสอบทางวัฒนธรรมต่างๆนะครับผลการทดสอบก็พบว่ามนุษย์เนี่ยทำได้ดีมากนะครับตอบถูกถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้เหตุผลถูกต้องถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า เอ ไอ เนี่ยทำได้แย่มากเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตอบถูกแค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ไม่ต่างจากการสุ่มตอบเลยนะครับแม้ว่า เอ ไอ เนี่ยที่ตอบถูกเนี่ยก็ให้เหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผลอีกครึ่งหนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่าดูค่อนข้างที่จะมั่วเลยนะฮะนักวิจัยจึงวิเคราะห์ว่าทำไม เอ ไอ มันทำได้แย่นะครับพบว่าอย่างแรกก็คือ เอ ไอ เนี่ยมักจะตัดสินใจจากรายละเอียดที่มันไม่ได้สำคัญนะครับเช่นสีของเสื้อผ้านะครับและ เอ ไอ เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องของเวลานะครับว่าอะไรเกิดก่อนหลังนะแล้วก็มันชอบที่จะมองข้ามรายละเอียดสำคัญสำคัญในภาพบ่อยๆนะครับแล้วมันก็ขาดความรู้พื้นฐานบางอย่างนะครับทำให้มีการตีความผิดด้วยแล้วก็ เอ ไอ เนี่ยมักจะให้ผลที่ฟังดูดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่ที่น่าสนใจก็คือเมื่อ เอ ไอ อ่านคำอธิบายภาพแทนการดูภาพนะครับพบว่า เอ ไอ เนี่ยมันทำได้ดีมากขึ้นมากๆนะครับใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับก็แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ เนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องการแปลความหมายจากภาพนะครับแต่ว่าพอได้ข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือเนี่ย เอ ไอ ก็สามารถให้เหตุผลได้ดีนะครับสรุปแล้วการทดสอบนี้ชี้เห็นว่ามันยังต้องพัฒนาเยอะนะครับกว่าที่จะทำความเข้าใจภาพและให้เหตุผลโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ต้องใช้ความรู้รอบตัวและสามัญสำนึกเนี่ยนี่ก็อาจจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งพา เอ ไอ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆเช่นระบบป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าการตรวจสอบข่าวปลอมต่างๆนะครับเป็นไงบ้างครับน่าสนใจไหมครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ